เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
หัวข้อนี้นะครับจะเป็นหัวข้อ 16.2 ก็คือ การแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากสายอากาศ ทุกวันเนี่ยเราใช้ประโยชน์จากสายอากาศในการรับคลื่นต่างๆ อย่างเช่นจากสายอากาศของทีวีอะไรพวกนี้ใช่ไหม ทีนี้ เขาบอกมาว่าประจุไฟฟ้าในสายอากาศเนี่ยเคลื่อนที่กลับไปกลับมาด้วยความเร่งในแนวดิ่ง เคลื่อนที่กลับไปกลับมาด้วยความเร่งในแนวดิ่ง ก็คือพี่จะมีสายอากาศสองสาย สายบนกับสายล่าง ส่วนตรงกลางกลมๆเนี่ย เป็นแหล่งกำเนิดของ ไฟฟ้า ตรงกลางเป็นแหล่งกำเนิดของไฟฟ้าซึ่ง สัญลักษณ์แบบเนี้ย มันเป็นสัญลักษณ์ของแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับใช่ไหม ทีนี้เนื่องจากว่าไฟฟ้ากระแสสลับมันไม่มีทิศทางของกระแสที่แน่นอน มันก็เลยมีบวกบ้างลบบ้างของมันไปลบบวกบวกลบอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าเป็นกลางทั้งคู่ มันก็เลยส่งผลออกมาว่า พอกระแสไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงความเร็วหรือว่ามีความเร่ง หรือว่าเปลี่ยนทิศทาง มันก็จะเกิดการเหนี่ยวนำสนามแม่เหล็กขึ้นมา สนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นฟังก์ชันรูปไซน์ แล้วแต่เลยว่า มันจะต้องเฟสกับของอะไรหรือเปล่าทีนี้ เขาบอกมาว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันจะแผ่ออกรอบตัวเลยรอบตัวของมัน ยกเว้นทิศหนึ่ง ยกเว้นทิศที่เป็นเส้นตรงเส้นเดียวกับสายอากาศ ก็คือเส้นสีเขียวนี่เอง น้องดูปากกาเส้นเขียว ปากกาเส้นเขียวเป็นทิศเดียวที่ ไม่มีการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมานะครับ มันจะไม่มีการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาในทิศทางการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้า ส่วนทิศอื่นมันออกมาหมด อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับทิศของมัน สำหรับสนามแม่เหล็ก B จะถูกเหนี่ยวนำให้เกิดขึ้นในทันทีที่มีสนามไฟฟ้า E จำได้เปล่าว่าแม็กซ์เวลล์บอกว่าอะไร แม็กซ์เวลล์บอกว่า สนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำให้เกิดสนามไฟฟ้าได้ ในขณะเดียวกัน สนามไฟฟ้าก็เหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กได้เหมือนกัน แต่ในที่เนี้ยเขาบอกมาว่าอะไร ในที่นี้เขาบอกมาว่า สนามแม่เหล็ก B ถูกเหนี่ยวนำให้เกิดขึ้น ในทันทีที่มีสนามไฟฟ้า E แปลว่า E เหนี่ยวนำ B E ทำให้เกิด B ขึ้นมา และอีกอย่างหนึ่งก็คือทั้งสองสนามเนี่ยมีเฟสตรงกันด้วย เฟสตรงกันแปลว่าอะไร เฟสตรงกันมันแปลว่าจุดสูงสุดเป็นจุดพร้อมกันเป็นจุดที่เวลาเดียวกัน จุดที่เป็นกราฟศูนย์ก็เท่ากันอย่างเดี๋ยวพี่วาดให้ดูอย่างสมมติกราฟนี้ กราฟสีส้มกับ กราฟสีชมพู กราฟสีส้มกับกราฟสีชมพูเนี่ยมีเฟสตรงกัน เฟสตรงกันก็เพราะว่าถ้าน้องดูจุดสูงสุดมันก็เป็นจุดพร้อมกัน เวลามันขึ้นก็ขึ้นพร้อมกันลงก็ลงพร้อมกัน มันแค่มีแอมพลิจูดไม่เท่ากันนั่นเองแค่นั้นเอง มันขึ้นพร้อมกันลงพร้อมกัน จุดตัดแกนเหมือนกันประมาณนี้ แต่ว่าตามรูปเนี่ย น้องอาจจะดูยากหน่อย เพราะว่ามันแค่ตั้งฉากกัน มันแค่ตั้งฉากกันแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าน้องดูดีๆจุดนี้เป็นศูนย์เหมือนกันจุดเส้นเนี่ยเป็นจุดสูงสุดเหมือนกัน ตรงนี้ก็ลงเหมือนกันลงมาตัดแกนเหมือนกัน อันเนี้ยเขาจะเรียกว่าเฟสตรงกัน และทิศทางตั้งฉากกันตามรูปนี้เลยตั้งฉากกัน ซึ่งทิศทางที่ตั้งฉากกันเนี่ย มันจะตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของแม่เหล็กไฟฟ้าด้วย อันนึงเป็นสนามไฟฟ้าอันนึงเป็นสนามแม่เหล็ก มันตั้งฉากกันอยู่ ซึ่งทั้งสองเนี่ยมันตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นด้วย พูดง่ายๆก็คือว่าทั้งสามเนี่ยเป็นการตั้งฉากกันหมดเลย อย่างรูปนี้ ชึบน้องอาจจะมองภาพยากหน่อย ทั้งสามอันเนี่ยตั้งฉากกัน ปากกาสีฟ้ากับสีเขียวก็ตั้งฉากกัน เขียวกับชมพูก็ตั้งฉากกันชมพูกับฟ้าก็ตั้งฉากกัน เขาก็เลยสรุปว่า ดังนั้นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเป็นคลื่นตามขวาง คลื่นตามขวางนะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จำได้เปล่าว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความเร็วเท่าไหร่ ถ้าเจอคำว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย ให้จำไว้เลยว่า ความเร็ว ปกติเราใช้ตัวแปร v แต่ว่าถ้าเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเราจะใช้เป็นตัวแปร c จะเท่ากับ3 คูณ 10 ยกกำลัง 8 เมตรต่อวินาที ความเร็วเป็น3 คูณ 10 กำลัง 8 เมตรต่อวินาที แล้วก็มาดูว่า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันสรุปเป็นสมบัติอะไรได้บ้าง ข้อแรก ให้สรุปว่า สนามไฟฟ้า E กับสนามแม่เหล็ก B มีทิศตั้งฉากซึ่งกันและกัน และตั้งฉากกับทิศการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยก็คือ C C คือความเร็วคลื่น ซึ่ง3อันเนี่ยที่บอกว่าตั้งฉากกันหมดเนี่ยเขาสรุปได้ว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นคลื่นตามขวาง ข้อสรุปนี้ต้องจำให้ได้นะสองข้อนี้จำให้แม่นๆเลย มีตั้งฉากกัน แล้วก็เป็นคลื่นตามขวาง ส่วนทิศเราก็ ดูหัวข้อที่แล้ว นิ้วทั้ง4เป็นทิศสนามไฟฟ้า วนตามทิศสนามแม่เหล็ก นิ้วโป้งจะเป็นทิศของ การเคลื่อนที่ของคลื่นนั่นเอง ส่วนข้อสรุปข้อ2 ข้อ2สรุปได้ว่า สนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กเป็นฟังก์ชันรูปไซน์ โดยสนามทั้งสองจะเปลี่ยนแปลงตามเวลาด้วยความถี่และเฟสตรงกัน ไอสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเฟสตรงกันความถี่เท่ากัน ความถี่เท่ากันเฟสตรงกัน เวลาวาดกราฟก็วาดได้เหมือนกัน กราฟฟังก์ชันรูปไซน์จะเป็นรูปนี้ น้องอาจจะคุ้นๆมาบ้างแล้วถ้าน้องเคยเรียนเรื่องตรีโกณใช่ไหม มันก็จะเลื่อนไปของมันเลื่อนไปเรื่อยๆ อย่างเลื่อนไปเป็นอันนี้ หรือว่าเลื่อนไปเป็นอันนี้ ก็เป็นกราฟใหม่ขึ้นมา ใช่ป่ะ ให้จำไว้ให้ดีว่า ข้อสรุปทั้งสองเป็นข้อสรุปที่สำคัญของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อย่างข้อแรก ที่สนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กแล้วก็การเคลื่อนที่ตั้งฉากกันหมดเลยเป็นคลื่นตามขวาง ส่วนข้อ2สนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กเป็นสนามที่มีความถี่เท่ากันเฟสตรงกัน แล้วก็เป็นฟังก์ชันรูปไซน์ด้วย ซึ่งฟังก์ชันรูปไซน์เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่เปลี่ยนแปลงตามเวลา
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูจนจบเลยคิดถึงกันใช่ไหม